คลิปที่แล้วอาม่าสอนล้างเสี่ยงจี้นะคะ แล้วมีเพื่อนๆขอมาให้อาม่าสอนล้างไส้หมู อาม่าจัดให้ค่ะ อันนี้คือลำไส้ใหญ่ของหมูนะคะ อันดับแรกอาม่าจะกลับไส้ด้านในออกมาด้านนอกค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นสีขาวไหมคะ ก็คือส่วนของไขมันที่เกาะอยู่ตามลำไส้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ อาม่าก็จะดึงออกนะคะ ใช้มีดเลาะๆออกจนหมดค่ะ การล้างไส้หมูไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นค่อนข้างแรงมากค่ะ ส่วนตรงนี้ถ้าร้านไหนไม่ได้ล้างออกแล้วเราทานเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ไขมันเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ดีต่อสุขภาพแน่ๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาไขมันออกจนหมดแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มการล้างกันเลยค่ะ เราจะนำใบฝรั่งแล้วก็เกลือนะคะนำมาขยำขยำค่ะเพื่อนๆ ขยี้ใบฝรั่งให้มีน้ำออกมานะคะ ใบฝรั่งก็จะช่วยดับกลิ่นคาวค่ะ เราจะทำแบบนี้สองรอบค่ะเพื่อนๆ แล้วอา